ทุกค่ำคืน ล้วนมีเรื่องเล่าซ่อนอยู่ และนี่คือเรื่องเล่าของคืนนี้ จาก คืนหนึ่งมีผี
เรื่องเต็นท์ข้างทาง บทที่หนึ่ง เพื่อนบ้านริมไพร เสียงเครื่องยนต์เงียบสนิทลง วิทย์จอดรถกระบะคู่ใจเข้าที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ เขาก้าวลงมายืดเส้นยืดสาย สูดอากาศบริสุทธิ์ของป่าเขาเข้าเต็มปอด เพื่อขับไล่ความอ่อนล้าจากการเดินทางหลายชั่วโมง การหลีกหนีจากจอคอมพิวเตอร์และความวุ่นวายในเมืองหลวงมาสู่ความสงบเช่นนี้ คือสิ่งที่จิตใจของเขาโหยหามานาน ลานกางเต็นท์ในบ่ายวันศุกร์ค่อนข้างโล่งเขาเลือกทำเลที่เป็นส่วนตัวที่สุดของลาน ขณะที่กำลังขนของลงจากรถ เขาก็เห็นรถเก๋งซีดาน สีบรอนซ์เงิน คันหนึ่ง ขับตามเข้ามาจอดในลานถัดไป ชายหญิงคู่หนึ่งลงมาจากรถ ทั้งคู่ดูอยู่ในวัยทำงานตอนต้นเหมือนกัน และช่วยกันขนของลงจากรถอย่างเงียบๆ วิทย์ลงมือจัดการกางเต็นท์และจัดเตรียมพื้นที่ของตัวเองอย่างคล่องแคล่ว เขาสังเกตว่าคู่รักข้างๆ ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วเช่นกัน เป็นเต็นท์โดมสีเทาเข้มเรียบง่าย เมื่อทุกอย่างเข้าที่ วิทย์จึงถือโอกาสเดินเข้าไปทักทายตามประสาคนคอเดียวกัน สวัสดีครับ มาพักผ่อนเหมือนกันนะครับ วิทย์ยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ชายหนุ่มที่กำลังจัดเก้าอี้สนาม เงยหน้าขึ้น ยิ้มตอบ ครับผม ผมโต ส่วนนี่อายครับ หญิงสาวที่ชื่ออาย พยักหน้าและยิ้มให้ บางๆ รอยยิ้มของเธอดูสวยแต่เจือความเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด ผมวิทย์ครับ ยินดีที่ได้รู้จัก พวกเขาพูดคุยกันเล็กน้อย ถึงเรื่องการเดินทางและบรรยากาศที่ดีของที่นี่ โตกับอายดูเป็นคนพูดน้อยและรักสงบ ซึ่งทำให้วิทย์รู้สึกดีใจที่จะได้เพื่อนบ้านที่ไม่ส่งเสียงดังรบกวน เมื่อพระอาทิตย์เริ่มทอแสงสีทอง วิทย์ก็ขอตัวกลับมาเตรียมมื้อเย็นที่เต็นท์ของตัวเอง เขาก่อกองไฟเล็กๆ ย่างเนื้อส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ เขาเหลือบมองไปยังเต็นท์ข้างๆ เห็นโตกับอายนั่งคุยกันอยู่หน้าเต็นท์ทั้งคู่ทานเพียงอาหารง่ายๆ อย่างขนมปังและผลไม้ คืนนั้นผ่านไปอย่างเรียบง่ายและสงบสุข วิทย์นั่งดื่มเบียร์สบายๆ มองดูดาวเต็มท้องฟ้า เขามองเห็นเงาของโตกับอาย ขยับไหวอยู่ภายในเต็นท์ ได้ยินเสียงพูดคุยกันเบาๆเป็นระยะ แต่ก็เบาจนฟังไม่ออกว่าเป็นเรื่องอะไร เขาเดาว่าทั้งคู่อาจจะเหนื่อยล้าจากการเดินทางและเลือกที่จะพักผ่อนเร็ว วิทย์เข้านอนตอนประมาณ4 ทุ่มกว่าๆด้วยความผ่อนคลายอย่างเต็มที่ เขาหลับไหลพร้อมกับเสียงลมที่พัดไหวและเสียงกระซิบกระซาบที่แว่วมาจากเต็นท์ข้างๆ ซึ่งเขาคิดว่าเป็นเพียงเสียงปกติของคู่รักที่มาพักผ่อนด้วยกัน บทที่2โลกส่วนตัวของเต็นท์ข้างๆ วิทย์ตื่นขึ้นมารับเช้าวันใหม่ด้วยความสดชื่น เขาเปิดเต็นท์ออกไปพบกับสายหมอกจางๆและอากาศที่เย็นสบาย สิ่งแรกที่เขามองหาคือเพื่อนบ้าน แต่เต็นท์สีเทายังคงปิดสนิท สงสัยเมื่อคืนนอนดึกหรือไม่ก็คงเหนื่อยมากจริงๆ เขาคิดในใจพลางลงมือชงกาแฟและทำอาหารเช้า ตลอดช่วงเช้าวันเสาร์เต็นท์หลังนั้นก็ยังคงเงียบสนิท วิทย์ใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือและเดินเล่นถ่ายรูปในบริเวณไกลๆ เขากลับมาที่เต็นท์ตอนเที่ยงเพื่อทำอาหารกลางวัน ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม เก้าอี้พับและโต๊ะสนามของโตกับอายยังตั้งอยู่ที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลง วิทย์เริ่มรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เป็นคู่ที่โลกส่วนตัวสูงจริงๆฮะ มาแคมป์ทั้งทีแต่ไม่ออกมาสัมผัสบรรยากาศเลย เขาคิดพลางยักไหล่ในช่วงบ่าย ขณะที่เขานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หน้าเต็นท์ เขาได้ยินเสียงงึมงำเบาๆ ดังมาจากเต็นท์สีเทา มันเป็นเสียงคนคุยกันที่จับใจความไม่ได้ คล้ายเสียงเปิดวิทยุหรือ podcast คลอไว้เบาๆ เขาจึงเลิกสนใจและคิดว่าทั้งคู่คงกำลังนอนเล่นพักผ่อนกันอยู่ข้างใน แม้จะรู้สึกว่ามันผิดปกติไปบ้างที่คนสองคนจะคลุกตัวอยู่แต่ในเต็นท์เล็กๆทั้งวัน แต่วิทย์ก็เคารพความเป็นส่วนตัวของพวกเขา เขาคิดว่าแต่ละคนก็มีสไตล์การพักผ่อนที่แตกต่างกันไป บางทีพวกเขาอาจจะแค่อยากใช้เวลาอยู่ด้วยกันเงียบๆให้มากที่สุด วันนั้นทั้งวันวิทย์จึงไม่ได้เห็นหน้าเพื่อนบ้านของเขาเลยแม้แต่วินาทีเดียว เขาทำกิจกรรมของเขาไปตามลำพัง จนกระทั่งถึงเวลาอาหารเย็น เขาก็ก่อกองไฟทำอาหารเหมือนเดิม เต็นท์สีเทายังคงปิดสนิทและเงียบเชียบ มีเพียงบางครั้งที่เขาจะได้ยินเสียงกุกกัก หรือเสียงพึมพำลอดออกมาแผ่วเบา ซึ่งเขาก็ตีความไปว่า นั้นคือเสียงของคนใช้ชีวิตปกติอยู่ข้างใน คืนที่สองมาถึง วิทย์เข้านอนด้วยความที่ไม่ได้เอะใจอะไรเป็นพิเศษ เขารู้สึกเพียงว่าเพื่อนบ้านของเขาเป็นคนที่แปลกนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นพิษภัยอะไร ก่อนจะหลับไป เขายังคงได้ยินเสียงกระซิบกระซาบแว่วมาจากเต็นท์หลังนั้น เหมือนคืนแรกไม่ผิดเพี้ยน บทที่ 3 กลิ่นที่ผิดเพี้ยน เช้าวันอาทิตย์ วิทย์ตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในใจ เขานอนไม่สนิทนัก ความเงียบที่ผิดปกติของเต็นท์ข้างๆ รบกวนจิตใจเขามากกว่าที่คิด เขารูดซิปเต็นท์ของตัวเองออกไปช้าๆ กวาดสายตามองไปยังเต็นท์สีเทาหลังเดิม ที่ยังคงปิดสนิทอยู่ในสภาพเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นี่มันเข้าสู่วันที่3แล้วที่มันเป็นเช่นนั้น เหมือนภาพนิ่งที่ถูกแช่แข็งไว้ด้วยกาลเวลา เขาส่ายหัวพยายามไล่ความคิดฟุ้งซ่าน เราอาจจะคิดมากไปเอง เขาพึมพำกับตัวเอง ขณะจุดเตาแก๊สเพื่อต้มน้ำชงกาแฟ พวกเขาอาจจะทะเลาะกันรุนแรงแล้วไม่อยากเจอหน้าใคร หรืออาจจะตื่นแต่เช้ามืดแล้วขับรถออกไปทำธุระ ทิ้งเต็นท์ไว้แล้วค่อยกลับมาเก็บทีหลัง วิทย์พยายามหาเหตุผลที่เป็นไปได้ทั้งหมดมาปลอบใจตัวเอง แต่ไม่มีข้อไหนเลยที่ฟังดูสมเหตุสมผลจริงๆ รถของพวกเขายังจอดอยู่ที่เดิม ของทุกอย่างยังวางอยู่ที่เดิมไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียว ขณะที่กาแฟส่งกลิ่นหอมกรุ่น เขาก็ได้กลิ่นอื่นแทรกเข้ามา มันเป็นกลิ่นจางๆ ที่โชยมากับสายลมยามเช้า กลิ่นหวานปะแหลมที่ชวนให้คลื่นเหียน เขาขมวดคิ้วพยายามมองหาที่มา บางทีอาจจะมีซากสัตว์เล็กๆ ตายอยู่แถวนี้ก็ได้ เขาตัดสินใจเดินสำรวจรอบๆบริเวณเต็นท์ของตัวเอง แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ยิ่งเขาเดินห่างออกจากเต็นท์ของตัวเอง กลิ่นนั้นก็ยิ่งจางลง หัวใจของวิทย์เริ่มเต้นผิดจังหวะ เขากลั้นใจเดินตรงไปยังทิศทางของเต็นท์สีเทา และเขาก็พบว่าตัวเองคิดถูก ยิ่งเข้าใกล้เต็นท์หลังนั้นมากเท่าไหร่ กลิ่นหวานเฝื่อนๆที่น่าสะอิดสะเอียนนั้นก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นกลิ่นเน่าเหม็นที่ชัดเจน มันคือกลิ่นแห่งความตายที่เขาเคยได้กลิ่นจากซากสัตว์ แต่มันมีความแตกต่างบางอย่างที่ทำให้ขนลุก มันมีกลิ่นอับของเสื้อผ้าและกลิ่นมนุษย์ปะปนอยู่ด้วย ณวินาทีนั้นตรรกะและเหตุผลทั้งหมดที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อปลอบใจตัวเองได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นในใจของเขาเหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ ไม่ ไม่จริงน่าเขาสั่นศีรษะปฏิเสธสิ่งที่สัญชาตญาณกำลังกรีดร้องบอกเขา คุณโตครับ คุณอาย เขาเริ่มตะโกนเรียกชื่อของทั้งสอง หลุดออกจากปากของเขาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา สบายดีไหมครับ ความเงียบคือคำตอบเดียวที่เขาได้รับ ป่าทั้งป่าดูเหมือนจะเงียบเสียงลงเพื่อรอฟังเช่นกัน เสียงลมที่เคยพัดไหวกลับหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงหัวใจของวิทย์ที่เต้นรัวเหมือนกลองอยู่ในอก ขอโทษนะครับ พอดีไม่เห็นพวกคุณออกมาเลย2 วันแล้ว ผมเป็นห่วงมาก เขาตะโกนอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิมจนเสียงสะท้อนกลับมาจากแนวป่า ถ้าได้ยินแล้วช่วยตอบผมหน่อยเถอะครับ แต่ก็ยังคงไร้วี่แววการตอบสนองใดๆ วิทย์ยืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าเต็นท์หลังนั้น ขาของเขาก้าวไม่ออก เขารู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกดบ่าเขาไว้ ความคิดที่จะเอื้อมมือไปรูดซิปเต็นท์นั้นแวบเข้ามาในหัว แต่เพียงแค่คิดภาพสิ่งที่อาจจะได้เห็นอยู่ข้างใน ก็ทำให้กรดในกระเพาะของเขาตีขึ้นมาจุกอยู่ที่คอ เขาถอยหลังกรูดออกมา2-3ก้าว ความกลัวเข้าครอบงำจิตใจจนทำอะไรไม่ถูก เขายืนมองเต็นท์หลังนั้นเหมือนมันเป็นสัตว์ประหลาดร้ายกาจ ในที่สุดสติก็กลับคืนมา เขารู้ว่าต้องทำอะไร เขาวิ่งกลับไปที่รถของตัวเองอย่างไม่คิดชีวิต มือไม้สั่นเทาจนแทบจะหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกงไม่ได้ เขาพยายามกดเบอร์ฉุกเฉินของอุทยาน นิ้วของเขาแข็งทื่อและกดผิดผิดถูกถูกอยู่หลายครั้ง กว่าจะโทรติดได้สำเร็จ ฮัลโหล ที่ทำการอุทยานใช่ไหมครับ ผมวิทย์นะครับ ที่กางเต็นท์อยู่ลานเอ คือเต็นท์ข้างๆผม ผมคิดว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นครับ บทที่ 4 ความจริงที่เงียบงัน ช่วงเวลา 15 นาที ที่รอเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงนั้น ยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์ วิทย์ไม่กล้ากลับไปนั่งที่เต็นท์ของตัวเอง เขาเลือกที่จะยืนรออยู่ริมถนนทางเข้าลานกลางเต็นท์ สายตาของเขาจับจ้องไปยังเต็นท์สีเทาหลังนั้นอย่างไม่วางตา ราวกับกลัวว่ามันจะหายไป หรือมีอะไรบางอย่างคลานออกมาจากข้างใน ความคิดฟุ้งซ่านมากมายวิ่งวนอยู่ในหัวของเขา เสียงพึมพำที่เขาเคยได้ยิน เสียงกุกกักที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเสียงแห่งความตายที่สะท้อนอยู่ในความทรงจำของเขา ในที่สุด รถกระบะของอุทยานก็เลี้ยวเข้ามาจอด เจ้าหน้าที่สองนายลงมาจากรถด้วยสีหน้าจริงจัง วิทย์รีบวิ่งเข้าไปหาและชี้ไปยังเต็นท์เจ้าปัญหา เล่าสถานการณ์ทั้งหมดซ้ำอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ยังไม่หายจากอาการตื่นตระหนก เจ้าหน้าที่รับฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะเดินตรงไปยังเต็นท์หลังนั้นอย่างระมัดระวัง คนหนึ่งตะโกนเรียกตามขั้นตอน แต่อีกคนเพียงแค่เข้าใกล้ก็ได้กลิ่นรุนแรงจนต้องยกแขนเสื้อขึ้นมาปิดจมูกแล้วส่ายหน้า กลิ่นชัดมากครับ เมื่อแน่ใจว่าไม่มีการตอบสนอง เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจรูดซิปเต็นท์เปิดออก วิทย์ที่ยืนมองอยู่จากระยะไกล เห็นเพียงแค่เจ้าหน้าที่ชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะถอยหลังออกมา แล้วยกวิทยุสื่อสารขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด แจ้งศูนย์ทอพบผู้เสียชีวิต2รายที่ลานกลางเต็นท์เอสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ขอทีมกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าพื้นที่ด่วนคำว่าพบผู้เสียชีวิต2ราย ดังก้องอยู่ในหูของวิทย์เหมือนเสียงระฆัง เข่าของเขาอ่อนลงจนทรุดลงไปนั่งกับพื้น แม้จะเตรียมใจไว้แล้ว แต่การได้ยินคำยืนยันก็ยังเป็นเรื่องที่น่าตกใจเกินกว่าจะรับไหว ภาพของโตกับอายในวันแรกที่เจอกัน รอยยิ้มที่เป็นมิตร แววตาที่เหนื่อยล้า ฉายชัดขึ้นมาในหัวของเขาอย่างเจ็บปวด ไม่นานนัก พื้นที่บริเวณนั้นก็เต็มไปด้วยรถตำรวจและรถของหน่วยกู้ภัย เทปสีเหลืองถูกนำมาขึงกั้นบริเวณเต็นท์ทั้งสองหลังเอาไว้ บรรยากาศที่เคยสงบสุขของการพักผ่อน บัดนี้ได้แปลเปลี่ยนเป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรม แม้จะเป็นการฆ่าตัวตายก็ตาม วิทย์ต้องให้ปากคำกับร้อยเวรเจ้าของคดี เขาเล่าทุกอย่างตามความจริง ตั้งแต่การพบกันครั้งแรก บทสนทนาสั้นๆ ไปจนถึงความผิดปกติที่เขาสังเกตเห็นตลอด2 วันที่ผ่านมา แล้วตลอด2 วันที่ผ่านมา คุณไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ หรือเสียงอะไรที่ผิดปกติเลยหรอครับ ตำรวจถาม ผมได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆครับ วิทย์ตอบเสียงแผ่ว ผมเลยคิดว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ ผมคิดว่าเขาแค่ต้องการความเป็นส่วนตัว คำให้การของเขาจบลงพร้อมกับข้อมูลจากการชันสูตรเบื้องต้นของแพทย์ที่ทำให้วิทย์ต้องตัวแข็งทื่อ ผู้ตายทั้งสองรายเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 48 ชั่วโมงครับ นั่นหมายความว่า เสียงที่เขาได้ยินไม่ใช่เสียงของคนเป็น พวกเขาจากไปตั้งแต่คืนแรกที่มาถึงแล้ว ความจริงข้อนี้ทำให้วิทย์รู้สึกคลื่นไส้จนต้องขอตัวไปอาเจียน ความสยองขวัญที่แท้จริงไม่ใช่การได้เห็นศพ แต่คือการตระหนักรู้ว่าตลอด 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา เขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ข้างๆความตาย เขากินข้าว ย่างเนื้อ ดื่มเบียร์ อ่านหนังสือ ในขณะที่ร่างของเพื่อนบ้านที่เขาเพิ่งทำความรู้จัก นอนสิ้นลมหายใจอยู่ห่างออกไปไม่ถึง 10 เมตร วิทย์เดินทางกลับกรุงเทพในสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ บนรถที่เงียบงัน เขานั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่ภาพที่เห็นไม่ใช่ทิวทัศน์ข้างทาง แต่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาในหัว ความจริงที่ว่าเขาอยู่ใกล้โศกนาฏกรรมขนาดนั้นโดยไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย มันน่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องผีสางใดๆ มันคือความเปราะบางของความจริงที่เขาเคยเชื่อมั่น เขาไม่ได้ถูกผีหลอก แต่เขาถูกความจริงอันโหดร้ายหลอกหลอน และบาดแผลที่มองไม่เห็นนี้จะติดตามเขาไปตลอดกาล